สวัสดีครับผม กลับมาอีกแล้วครับ ช่องอีสานขึ้นนะปลาขึ้นทิน เมื่อนี้สิพามาติดตามต้นไม้เขา โดยเฉพาะต้นมะลิพอดีมี เพื่อนๆที่ว่าเขามาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นต้นมะลิที่ว่าปลูกมาแล้วประมาณปีหนึ่ง เป็นจังไดให้ถ่ายให้เบิ่งแหน่ ปลูกอยู่ทางอีสาน อยู่ขอนแก่นครับ ช่วงร้อนก็ร้อนร้อนช่วงนี้ฝนตก เมื่อวานก็ฝนก็ตกนี่ข้าวครับกำลังออกรวง นี่ก็ ผมก็เอาแหนแดงมาใส่ใส่น้านะ ทั้งแหนแดงทั้งข้าว อันนี้ก็ กำลัง นี่อินทผลัมขุดออกมาจากในบ้าน มาปลูกอยู่ให้นะเพราะพอดีอยู่ สวนอยู่ข้างบ้านที่เฮ็ดเป็นคอกงัว ก็เลยต้องย้ายอินทผลัมออกมาปลูกข้างนอก นะครับ ข้าวก็กำลังงามครับ เดี๋ยวเบิ่งไปทางใดครับมีแต่โอ้เขียวชะอุ่มครับ เดือนตุลาเนาะ โอ้ครับ อันนี้ก็ ทาง หญ้าออกทั้งทางหญ้าทางต้นไม้ออกทั้งข้าง ไอ้ที่ข้างเคียงนะครับ อดีทั้ง นัดทั้ง ที่ดินไว้ว่าสิออกมาล้างวัดไหม นี่ก็อินทผลัมครับ คนมาปลูกเอง ได้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วล่ะ ขุดออกมาย้ายมามาปลูกไหม ทดลองเบิ่ง ว่าเป็นจังไดพูดครับแหนแดงเต็มอยู่ ในนา มันก็เลี้ยงปลาพร้อมครับ ปลาใส่พร้อม เดี๋ยวที่พา เพื่อนๆมาเบิ่งชมต้นมะลิ อันนี้ต้นอยู่ริมรั้ว อยู่ข้างนี่ก็ อันนี้เขาจะปลูกครับ เอาต้นใหญ่มาปลูก โอ้น มะละกอก็มี กล้วย ดอกแค อันนี้ก็มะลิดครับ มะริด อันนี้ปลูกได้ ปลูกได้ยังบ่โดน ปลูกได้ประมาณเดือน เดือนหนึ่งได้แตกยอดดีดีครับ ก็เอาต้นใหญ่มาปลูก แนะนำครับ เอาต้นประมาณสูงประมาณบ่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบเซนนี่ต้นสิใหญ่เร็ว นี่ครับ มันนี่ก็ปลูกได้บ่โดนประมาณเดือนหนึ่ง นี่ก็มะลิดครับ นี่ แตก แตกงามแล้วครับ สูงประมาณเลยหัวเข่าแล้วหกสิบเซน ต้นใหญ่มาปลูกแหน่จักหน่อย อันนี้ก็มะลิดครับ ปลูกคู่กับบักม่วง แล้วก็แซมด้วยต้นกล้วยตรงกลาง มะลิดบักม่วงคู่กันเลย ตัก กล้วย บักม่วง มะลิด เนี่ย อันนี้ก็มะลิด อันนี้มะลิดเอาต้นน้อยมาปลูกครับเนี่ย ลักษณะก็สิเป็นจั่งซี้ ใหญ่ช้าแม่นต้นน้อย เป็นต้น ต้นใหญ่มาปลูกเลยนี่มันก็สิพุ่งขึ้นเร็ว ฝนตกดีปีนี้นะครับ นี่มะลิด นี่ก็มะลิด โอ้ แตกยอดงามครับ อันนี้ปลูกยังบ่กี่เดือนนะครับเนี่ย อันนี้ซุ้มต้นที่ปลูกเป็นปีแล้วครับเนี่ย ต้นนี้ ต้นนี้ เดี๋ยวที่ถ่ายเบิ่งว่าต้นปลูกที่ว่าปลูกเป็นปีแล้ว ต้นขนาดใด อันนี้ก็ต้นปลูกเป็นปีแล้วครับเนี่ย สูงก็ สูงเติบแล้วครับ สูงหลายแล้ว อันนี้ก็ปลูก อันนี้ปลูกได้บ่โดนครับ แต่เอาต้นใหญ่มาปลูกก็งาม แนะนำครับปลูกมะลิต้องมีพี่เลี้ยงแหน่ก็คือกล้วย เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ก็ต้นเป็นปีแล้วครับ นี่ก็มะลิ แต่อันนี้ก็มะลิ นี่ นี่ก็มะลิครับ อันนี้ที่ปลูกเป็นปีแล้วนี่ นี่ครับ ความสวยงามปลูกข้างต้นกล้วยเลย แต่กี้ก็ห่างอยู่เด้ครับ ห่างจากต้นกล้วยอยู่ประมาณห้าสิบเซน กล้วยมันขยายออกมา มันก็เลย เฮ็ดให้ กล้วยกอกล้วยมันชิดกับมะลิไปนิดนึง ถ้าปลูกระยะห่างจากเมตรห้าสิบพอดี ระหว่างต้นมะลินี่ก็จักสามเมตรแล้วก็กล้วยตรงกลาง ก็คือเมตรห้าสิบ พอดีเป๊ะเลย นี่ครับมะริด นี่ครับงามบ่ครับเนี่ย มะริด หนึ่งปี นี่ครับลักษณะ <laughs> ผมปลูกตะกี้ก็บ่ชิดปานนี้ครับ นี่เกือบ เกือบปีแล้วนี่ต้นนี้ยังบ่ฮอดปี เกือบปีละ อ่ากอกล้วยมันขยายออกมา นี่ครับต้นนี้ต้นได้ปีหนึ่งนี่ นี่ สูง งามครับ กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนี่งาม บอกเลยว่างามครับ สวย สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็มะลิครับผม ทางมะลิกับต้นจันทร์ อันนี้ต้นจันทร์ก็สิสูง สูงเมตรห้าสิบเมตรเกือบสองเมตรละ เมตร ห้าสิบเมตรหกสิบละ มะลิ นี่ต้นมะพร้าวทองที่ว่าผมปลูกไว้ เบิ่งครับ มะพร้าวทอง เนี่ย มะพร้าวทองกับมะพร้าวป่าแตกต่างกันครับ ใบก็ต่างกันเห็นได้ชัดเลย ผมว่ามะพร้าวทองนี่สิเป็นต้นสาวดำหรือขาวดำของทางภาคใต้ ลักษณะลำต้นก็คล้ายๆกันกับมะลิครับ ใบก็คล้ายๆกัน นี่ มะพร้าวทอง บ่คือกับมะพร้าวป่าไหมมะพร้าวป่ากับผมก็ปลูกคือกัน นี่มะลิครับอันนี้ มะลิซุ้มนี่ก็เพาะเอง ต้นที่เอามาปลูกก่อนหมู่นั่นสิบ สิบต้น ที่ว่ารอดหาต้นก็ เอาต้นน้อยมาปลูก แต่ยังไงบ่เท่าใด นี่ครับนี่ก็มะริด อันนี้ก็ปลูกติดกันแน่จังหน่อยเม็ดหนึ่ง มะริด ปลูก ทดลองเบิ่งว่าปลูกข้างกันนี่มันเป็นจั่งใด นี่มะพร้าวทองครับ มะพร้าวทอง อันนี้ก็เป็นแถวมะริดนะครับเนี่ย แถวมะริดยาวไปพูน ทางหน้าป่ะ อันนี้บริเวณนี้ไว้สิว่าไว้เฮ็ดบ้านสร้างบ้านครับ ผมก็ปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะริดแหละรอบเลย ใกล้ตัวบ้าน แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นพะยุง ยางนา มะเกลือ ต้นสัก โอ้หลายอย่างอยู่ครับ นี่กับมะริดนี่ สวยงามครับ นี่มะริดที่ว่าปลูกปลูกก้อนหมูเลยครับ ที่ว่าเอามาทดลองปลูก สิบต้นตอนแรก ได้มาจากต้นสิบห้าเซนนี่แหละ นี่ครับ เหลือรอดห้าต้นมั้ง นี่หนึ่งในต้นที่รอดนี่ ก็ใหญ่ ใหญ่ขึ้นอยู่เด้อ ใหญ่ขึ้นประมาณจัก แม่นสิสามสิบเซนบ่ สามสิบสี่สิบเซนห้าสิบเซนได้อยู่ เอาต้นสิบห้าเซนมาปลูกไหมต้นน้อยๆนึง มีใบอยู่โซ สามสี่ใบ เกือบบ่รอด อันนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็รอดอยู่ แล้วก็ใหญ่ซ่า ทางที่ดีอะผมว่าเอาต้นใหญ่ๆมาปลูก ต้นสูงจากประมาณหกสิบเซนเนี่ยกำลังพอดีสิสูง พอเขาลงดินปุ๊บเนี่ยมันสิติดเลย มันสิสู้กับแดดกับอิหยังสภาพแวดล้อมได้นะผมว่า แล้วมันสิเฮ็ดให้ต้นไม้เราใหญ่เร็ว เนี่ยครับ ข้างบ้านก็สิปลูก ว่าข้างบ้านที่ว่าถ้าแม่นมาสร้างบ้านอยู่นี่แม่นบ่ ทั้งข้างก็สิเป็นทั้งหน้าบ้านผมก็สิ เฮ็ดถนน ถนนเข้าไปข้างในพู้นครับ เฮ็ดเป็นอุโมงค์ต้นไม้ให้รถแล่นได้ เข้าไปข้างในสวน แต่บ่อนนี้สิเฮ็ดบ้าน เหลือไว้จักประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสองคูณยี่สิบห้าเมตรนี่ล่ะครับ ประมาณงาน งานกว่าๆ ไว้เฮ็ดบ้านครับ อันนี้ก็ มีมะกรูด มะกรูดมะกรูด อันนี้ก็มะริด นี่มะนาวมะนาวโอ้ ใบคือร่วงร่วงเบิด บ่มีใบครับ ต้องใส่แมงกินบ่ นี่ก็มะริด นี่ก็มะนาวใบหายเบิดเลย รอดบ่เนาะนะ เห็นแต่ต้นบ่มีใบ มันเป็นตายซะบ่ นี่ก็มะริดครับ นี่ สมนี่ปลูกที่หลังเนี่ย ปลูกบ่กี่เดือน นี่ต้นใหญ่ที่ว่าผมเอามาปลูก มันเดือนสองเดือนนี้ละ นี่เดือนกว่าเนี่ย ใหญ่เร็ว ลงปุ๊บติดปั๊บอ่ะ นี่ก็แถวมะลิดคือกันแถวมะลิดขั้นระวังมะลิดสักมะลิด มะลิดสักมะลิดสัก ขั้นกันไป แล้วมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอันนี้ก็แถวมะลิดยาวไปพุ่นครับ ว่ามะลิดเป็นไม้ที่เหนียว ทน ผมไปเห็นต้นใหญ่แล้วโอ้ ไม่รับรองเลยปลูกข้างบ้านบ่มีหักใส่บ้านครับ ไม่เหนียวอีหลีนี่ครับสิให้เบิ่งมะพร้าวป่า แตกต่างกันเลยครับมะพร้าวป่ากับมะพร้าวท้องเนี่ย เนี่ยมะพร้าวป่าเป็นจั่งซี้ ใบสิเป็นจั่งซี้ ใบสิน้อยกว่าแล้วก็เป็นจุดๆกลางใบนี่นี่มะพร้าวป่า นี่ครับ พอต้นไม้เริ่มใหญ่แล้ว ก็ ข้างล่างมันก็สิบ่ค่อยมีหญ้าปานใด อันนี้ก็สิเป็นปลูกผสมไป มีไม้แดงผักหวานป่า มะพร้าว ป่า พะยุงหลายกว่า พะยุงหลายกว่าหมู่ นี่ ไม้แดงผักหวานป่านี่ นี่ก็มะพร้าวป่านี่คือกันนี่มะพร้าวป่า เห็นบ่ครับลักษณะใบก็บ่คือกันแล้วใบมะพร้าวท้องนี่สิใหญ่กว่า ใบใหญ่กว่าคล้ายๆกับมะลิดมากกว่าอันนี้มะพร้าวป่านี่สิใบน้อยกว่า แล้วก็ใบก็สิเป็นจุดๆใบมันคือกันถ้าใบเป็นจุดๆนี่ก็มะพร้าวป่านี่ นี่คือกัน ส่วนนี้ไม้แดงครับ ไม้แดงผักหวานป่าเนี่ยผักหวานป่าก็ไม้แดงคู่กันเลย เห็นมาคู่กันเนี่ย โอ้โห ไม้แดง สูงครับ เกินไปสูงนี่สองปีครับ นี่ก็มะพร้าวป่า มะพร้าวป่านี่มาปลูกที่หลังนี่ฟังนี่ ปลูกที่หลัง อ๋อครับพะยุงสองปี พะยุงสองปีอย่างใหญ่แล้วครับ สูงใหญ่แล้วพะยุงสองปีนี่ อันนี้มหาดนี่ มหาด นี่พยุงสองปี นี่ไม้แดงผักหวานป่าสูงเท่ากันเลย ไม้แดงกับผักหวานป่าครับ ผมว่ามัน ผักหวานป่าสิสูงกว่าไม้แดงนะ คู่กัน นี่ก็ ไม้แดงผักหวานป่าคู่กัน ถ้าไม้แดงต้นนี้สูงงาม ทางเทิง อาจจะมีกล้วยโอ้กล้วยนี่หลายครับ กินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ของกินเต็มสวนเลยครับ นี่แหละครับการปลูก ผสมผสาน โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ ที่ได้ให้เบิ้งเน้นหนักไปทั้งมะลิ ให้เบิ้งมะลิ ที่ว่า หมู่พวกคอมเมนต์มาว่าเอออยากเบิ้งมะลิที่ว่า ปลูกเป็นยังไงผ่านปีหนึ่งไปแล้ว เนี่ยครับ อันนี้ก็ปลูกใหม่ยังบ่โดนยังบ่ สักสองเดือนนี่แหละแต่มันติดงามสวยงาม นี่ก็แถวมะลินี่นี่เอาต้นใหญ่มาปลูก เอาต้นผมเพาะไว้เองยุ่งเทียบแล้วก็มาปลูก เมื่อติดงามสวยงาม แนะนำครับปลูกมะลิ ต้นสูงจักหกสิบเซนกำลังพอดีครับ ก็ ถ้าแม่นบ่มีเวลาเพาะเองก็ โอ้ต้นหกสิบเซนนี่ก็ ซื้อเขาก็ สิจำนวนเงินนี่สิหลายบาทอยู่ แต่นี่ผมเพาะเอง ก็มาปลูก ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามครับผม